เปิดแล้วเร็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 วกว่านี้
รับหลังทุกตัวมึงอะ
ว้ายตีต้องได้เฉย
หลังทุกตัวไอ้สัส ได้ทุกตัวไหม
แปงอะลูกแปงอะ
ก็นี่แหละครับบวกตรงนี้เลยถ้างั้นน่ะจริงๆนะ
แปงน่าจะโดนอะ
เมื่อกี้นี่เค้ก
เราอยู่นี่ไม่ได้นะ
เราไป
แล้วเอาคูดาว
แก๊ง
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ไปสยามปะ
ขอโทษด้วยนะคะ
สยามเบิกรถโลไป
พี่เจพีโทรแล้วใช่ไหม
ใช่โทรหาพี่แปงน่าจะโดนพี่แปงโดน
ไม่รับใช่ป่ะไม่รับใช่
ไปก็ส่งจีพี่
ส่งจีนะเราเอาส่งจีเอาคูดาวเลย
ใกล้ๆโรงพยาบาลได้เออเอาคูดาวด้วย
ไมเนอร์เตรียมส่งนะเองเคยมีพอ
ได้พี่ได้
แต่พี่แปงโดนอยู่ปะน่ะพี่แปงโดนอยู่ปะน่ะไปดูดิ วิ่งไปวิ่งไปแปงโดนอยู่ปะ
น่าจะอัน
เราเล่นใกล้ๆโรงพยาบาลเขาจะได้เสียของเยอะ เราแค่ชุบเฉย
เพื่อนหนูหรือเปล่า เอ้ยเพื่อนหนูหรือเปล่า
เบิกรถไหมเบิกรถไหม
รถโลอ่ะ ไอ้บีมไงไปเบิกดิ
หนูมี
เขาเล่นเหรอ
ไม่รู้ แต่วันนี้อ่ะ
รถโลใช่ไหมอ่ะ
ใช่รถแรงเราหมดแล้ว
เขาน่าจะเผาแล้วอ่ะ
ผมส่งจีแล้วเดิม
อะไร
ให้มีคามาโชให้มีคามาโช
มาโชว์พี่อยู่พาวอ่ะ
เดี๋ยวมี
นี่มา สู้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 
อ้าวแล้วทำไมเป็นเดียวคนเดียวอ่ะ
สู้ทุกคน
อ้าวทำไมเดียวไปคนเดียว
มันได้8 คนพอดีเก็บรถ
ทำไมเดียวไปคนเดียวอ่ะ แล้วรถใครว่างอ่ะ
มีคนส่ง GPS มา
เฮ้ย เอาเดี๋ยวนี้มีคนแจ้งตำรวจอย่างนี้ด้วยแล้วเหรอ สู้ๆ
เฮ้ยใครส่งอ่ะ28890นะรอไฟก่อนค่อยส่ง
ผมส่งพี่ผมส่งเมื่อกี้ผมคิดว่าจะไฟผมคิดว่าจะไฟ
อ้าวคันเดียว คันเดียว
ระเบิดปะ ระเบิด
โอเค
อ้าวคันเดียว
เออก็บอกเพื่อนรีบมาดิ
พี่ขอบอยู่ไหน
ฉัน
ตีแล้วลงสุขุมวิท
อ๋อยัง
นั่นสุขุมวิทอีกแล้ว
ตีแล้วด่วนด่วน
ลง
บอกลงเลยมะถามเพื่อนเราอยู่
ไอ้หลับมาเอาคันนี้ดิ
ลงว่าลง
ต้องคุยกับเพื่อนเราก่อน ต้องถามเพื่อนเราก่อน
มาเอาคันแดงเข้มกว่าดิคันแดงเข้ม
เอาเลยเอาเลย
ใครส่งให้ตำรวจใครส่งจีให้ตำรวจเนี่ย
ลงไหม
ลงพี่ลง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 
อย่าง
มาส่งจี
ลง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 
ลงลงลงครับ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 
จะลงไม่ต้องบัมแล้วเขาจะลงเขาจะลงแล้ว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 เขาลงเขาลงเขาลง
โอ้ยส่งจีให้ตำรวจแบบนี้ไปตีหน้าตำรวจเลยนะคะน้อง
เฮ้ยเสียงใครวะเสียงพี่นั้นแน่เลย
เดี๋ยวแม่งดิ
ลง
เราเขาเปิดแล้วเร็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 วกว่านี้
รับหลังทุกตัวมึงอ่ะ
เฮ้ยหนูโดนคีนี่หว่า เอ้ยกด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  ต้องกดก่อน
ได้ทุกตัวแม่ง
ลงไฟเลยมะจะเอา cooldown เหมือนจะเล่นแบบไม่มี cooldown มั้งหนูไม่มั่นใจอ่ะหนูไม่รู้ว่าเขาไปคุยกันยังไงเพราะว่า หนูน่าจะคุยตอนที่หนูสลบอะที่หนูลอยอยู่ในน้ำอ่ะ โดนบ้าอีกแล้วโดนบ้าอีกแล้ว เสียงสลีปออนจัด อ๋อเสียงสลีปเหรอ
เหนือโลบโลบ
ตามแล้วพี่ตามแล้ว
หนูว่าไม่น่าจะได้ cooldown สอนอ ไม่รู้ว่าไม่รู้ยังไงอ่ะ cooldown โรงพยาบาลไม่ทันโรงพยาบาลโรงพยาบาลไม่นับใช่โรงพยาบาลไม่นับ อ๋อแต่หนูก็งงนะว่าปกติอะเวลาหมอไปเอาศพเรามาใช่ไหมหมอจะต้องอะเอาเราไปที่สอนอเพราะว่ามันเป็นเหตุทะเลาะวิวาท ที่ว่ารอบที่แล้วที่หนูตีกับ
แบบนี้ไปตีหน้าตำรวจเลยล่ะคะน้อง
เฮ้ยเสียงใครอะ
เราเขาเปิดแล้วเร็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 วกว่านี้
รับหลังทุกตัวมึงอ่ะ
ว้ายตีเต้าได้เฉย
หลังทุกตัวไอ้สัส ได้ทุกตัวแม่ง ได้ทุกตัวไอ้สัสมาดิ มาช่วย
เอาอย่างนี้ดิ ออกไป
ไปพี่ทางหลังไป
หาศพไม่เจอ
สวยพี่สวยสวยสวย
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ตีใครไม่ได้เลยตีใคร บาดเขี้ยวอยากตีอยากตีอยากตี
หนูเอาแล้วอยู่